ปกติถ้าพูดถึงหมามุ่ยแล้วนะคะ
อืมครับ
แค่พูดถึงได้ยินชื่อเท่านั้นนะคันขึ้นมาเลยแต่ต่อไปนี้เชื่อว่าประชาชนทั้งหลายโดยเฉพาะคุณผู้ชายอาจจะเดินทางไปที่ราชบุรีเยอะค่ะ
เออ ใช่ๆๆๆ อืม
เพราะที่นั่นนั้นมีพืชเศรษฐกิจตัวใหม่เป็นหมามุ่ยอินเดีย
อ๋อ
เชื่อหรือไม่ว่ามีรายได้ให้ชาวสวนนั้นถึง
อืมครับ
100,000 บาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะคะเขาเอาไปทำอะไรที่บอกว่าคุณผู้ชายจะไปเยอะเพราะว่าเขาเอาไปทำยา
เออ เออ อ๋อเหรอครับเออๆเดี๋ยวตั้งใจฟังแล้ว
ฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศค่ะนะคะเม็ดมันนั่นเองรวมถึงรักษาโรคพาร์กินสันด้วยติดตามจากรายงานค่ะ
อืม
ครอบครัวจันเอียดปลูกหมามุ่ยอินเดียหรือถั่วเวลเวตมาเป็นรอบที่
อาครับ
5 ตั้งแต่ปี 2556 โดยเป็นแปลงสาธิตของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนเพื่อทดลองพันธุ์หมามุ่ยจากจีนและอินเดีย และทดสอบพบว่าได้สารออกฤทธิ์แอลโดปา ซึ่งมีผลต่อระบบสืบพันธุ์และระบบประสาทไม่แตกต่างจากแหล่งกำเนิด โดยนำไปผลิตยาสมุนไพรแบบผง บรรจุแคปซูลช่วยบำรุงร่างกาย ฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศ และช่วยรักษาโรคพาร์กินสัน รวมทั้งส่งออกเมล็ดไปต่างประเทศ
อยู่เขาก็ได้เอาตัวนี้มาปลูกมาทดลองแล้วก็ทดสอบ สารออกฤทธิ์
เกษตรศาสตร์กำแพงแสน
ครับพอสารออกฤทธิ์พอเราเช็ค แอลโดปาเนี่ย ไม่แตกต่างจากแหล่งกำเนิดเดิมเนี่ยก็เลยมาพัฒนา ในเชิงพาณิชย์ว่าเพื่อพัฒนาแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆพร้อมกับทำแปลงสาธิตลงสู่เกษตรกรเพื่อเชิงพาณิชย์
การปลูกหมามุ่ยอินเดียต้องดูแลเป็นพิเศษในช่วงติดฝักและติดดอก เพราะจะมีแมลงมากัดกิน โดยต้องเปิดน้ำเช้าเย็น หรือฉีดพ่นสารสมุนไพรเสริมเพื่อไล่แมลง ที่สำคัญต้องควบคุมความชื้นให้เหมาะสม เพราะจะมีผลต่อปริมาณสารออกฤทธิ์ในเมล็ดหมามุ่ย จากนั้นประมาณ 6 เดือนก็เก็บเกี่ยวฝักหมามุ่ย มาสีแยกเมล็ด จำหน่ายในราคากิโลกรัมละ 200 บาท สร้างรายได้ประมาณ 60,000 ถึง 100,000 บาทต่อไร่คาดว่าจะเพิ่มผลผลิตได้ไม่จำกัดในตลาดส่งออก หลังปรับเป็นแบบอินทรีย์ 100%
นะครับ
เหตุที่ทำอินทรีย์เนี่ยเพราะว่าเราอยากให้ ทางต่างประเทศมั่นใจในการซื้อทำให้ยอดขายพุ่งขึ้นสูงขึ้นเราก็จะผลิตได้มากขึ้นตรงนั้นคือกิโลคงจะได้200 บาทต่อกิโลเหมือนกันทั้งแก๊ปทั้งอินทรีย์เนี่ยแต่ว่าเราหวังว่าอนาคตข้างหน้าความต้องการจะมากขึ้นทำให้เราผลิตได้มากขึ้น
หัวหน้าเขา
ในพื้นที่ 71 ไร่ยังปลูกพืชสมุนไพรอีกหลายชนิด เช่น กวาวเครือขาวที่ตลาดต้องการมาก และมีราคาสูงถึงไร่ละ 6-7 แสนบาท เจียหรือเชียสมุนไพรสายพันธุ์ใหม่จากเยอรมัน ช่วยรักษามะเร็ง ความดัน เบาหวาน รวมทั้งไม้ดอกไม้ผลหลายสิบชนิด ที่ผลิตแบบอินทรีย์ทั้งหมด จินตนาเกื้อหนุนสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน